สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮามาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มา ตำตีนไก่ บวกเล็บมือนางคือเก่าคือกันนั่นล่ะจ้ะแล้วก็ข้าวปุ้นกับผักหลายๆ กับมีผักคือเก่าล่ะค่ะ มีต้นหอมมีผัก กาดแก้วผักซี่ ยอดอ่อนทานตะวัน มาค่ะมากินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากช่องในอยเด้อค่ะ ช่อง ยายน้อยพาแซ่บ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นำแน่เด้อค่ะ ยายน้อย Family ยายน้อย Family นะคะ EP 4ค่ะ ถ้าสิกดติดตามก็ว่ายายน้อย Family EP 4เด้อจ้าหรือยายน้อยพาแซ่บ EP 4ก็ได้จ้า มาพี่น้องขอโทษขออภัยกินบ่สุกค่ะ มันกินตีนไก่มันเลยเป็นลูกชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิไปไสมาไสก็ป้องกันตัวเองแหน่เด้อจ้า ใส่หน้ากากอนามัยแหน่ จักว่าโรคอิหยังเนาะ เป็นตาย้าน บ่ค่อยเปื่อยพี่น้อง กลับจากสมานต้มฟ้าวๆ ต้มชั่วโมงเดียวหนึ่ง สิชวนลูกมากินลูกก็บ่มานำ แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มาจะจับมาแซ่บๆนำกัน กินบูมบามกินซกมก กินซกลกส้นล้นก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เฮ็ดมาไว้หลายๆก็บ่ได้กินหมดผู้เดียวดอกจ้า เพื่อลูกนำคือ ต้นหอม กินแต่เส้นล่ะพี่น้อง มักเส้น เติมเต็มคอลลาเจนให้ผู้เฒ่า ลูกสาวมันขำ มันเฮ็ดให้เฮาหัวนำ เป็นไงพี่น้อง ได้พากันไปซื้อข้าวซื้อของมาตุนไว้บ่จ้า ไปมื้อนี้ของก็หายากยาก มื้อนี้นายเพิ่นให้ทุนไปซื้อข้าวซื้อของมาเตรียมไว้ นายเพิ่นก็ใจดีดี เพิ่นให้แบบว่า ภาควิกฤตพะนะ ให้ไปซื้อ ให้พนักงานเอาเงินไปซื้อของเข้าบ้าน ซื้อข้าวซื้อกับซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้อง น้ำปูน้ำปลา ไข่มาม่าก็หายากยาก ยากกัน <laughs> ไปทีหลังเพิ่นบ่ค่อยได้หยัง แต่ก็ได้พอสองแม่ลูกอยู่ดอก นายเพิ่นใจดี เพิ่นแล่นหาแจกเงินพนักงานมื้อนี้ งานบริษัทข้อยใจดี เนี่ย จั่งใดก็แล้วตนนี่เด้อจ้า กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ให้นำนะจ้า เป็นช่องผู้เฒ่า ช่องน้องใหม่ ช่องผู้เฒ่าน้องใหม่ ก่อนสิเฮ็ดก็เบิ่งผู้นั้นผู้นี้ เบิ่งเพิ่นทุกหลายๆ ช่องคือกันจ้ะ ก็นำกดไลค์กดแชร์เพิ่น กดซับสไครบ์ให้หมู่ให้พวกไป เห็นช่องไหนบ่ทันกดก็กดไป คำสุดท้ายพี่น้อง เอาไปกินหลังไมค์ มันจะยาวโพด ย้านพ่อแม่พี่น้องเบื่อ นู่นมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะจ้ะ มื้ออื่นมาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดอีหยังกิน โอ้ มื้ออื่นอาจสินึ่งปลาเด้อพี่น้อง นึ่งปลากดกิน สิกินอาหารเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งวันมื้ออื่นเนาะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ